สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับบุ๋มอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้บุ๋มสิพาพี่น้องมากินส้มมะขาม ส้มมะขาม ขอนำ ข้าเจ้ามื้อเช้านี่จ้ะ อ่า นั่งซื่อๆก็คิดอยากกินส้มง่วงนอนตอนเที่ยงก็ได้คิดแล้วเออ มื้อเช้านี้ได้ขอมะขามข้าเจ้าไว้ก็ได้สิเอามากิน มาแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อจักเขาเอิ้นมะขามอีหยังเนี่ยมันเป็น หมากนิดหน่อยเดียวๆจ้ะ เขาจะเอิ้นมะขามอีหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าเห็นเห็นแล้วเป็นตาแซ่บเนาะกินเป็นคำๆอะนะ อันนี้บุ๋มก็มานั่งกินอยู่หลังบ้านจ้ะเพราะว่า อยู่ ในบ้านขายของเนาะจ้ะมันก็เสียงดังแหน่จักหน่อยเพราะว่า อ่ามีลูกค้ามาซื้อของเนาะจ้ะก็เลยบุ๋มก็เลยออกมานั่งดีกินอยู่หลังบ้าน <laughs> น้องหน้าก็ขายของอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะก็ได้เปลี่ยนกันเพราะว่าบุ๋มก็สิออกมานั่งกินเดี๋ยวก็จั่งสิเอาเขาไปให้น้องเพราะว่า กินพร้อมกันบ่ได้เนาะเพราะว่า อันตรงขายคือของอะนะจ๊ะก็มีลูกค้าพอมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆจ้ะมันก็ อ่าอัดคลิปก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่ามันมีคนเข้าคนออกเนาะจ้ะมันก็สิบ่เป็นส่วนตัวส่ำใด ไปจ้ะพี่น้องเข้ามากินกันเลย มากินส้มมะขามนำกันเลยจ้า อืม จ้าส้มแห้ง กินแกงง่วงพี่น้อง คือทางนี้กะอากาศเริ่มหนาวเลยได้จ้ะ ทางทางนั้นหนาวเลยบ่ ทางนี้เริ่ม เริ่มลมเย็นมาแล้วเพราะว่า ยามเช้ากะ สิอากาศเย็นเนาะจ้ะ ใส่เสื้อแขนสั้นบ่ได้เลยต้องใส่เสื้ออุ่นใส่แขนยาว น้องสาวเลยต้มน้ำอาบ แซ่บคัก กินได้บ่ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวขี้เหี้ย กินแก้ง่วงนอน ให้เป็นพริกเกลือจ้ะ บ่ได้เฮ็ดแจ่วปลาร้า กัดแห้งบ่ได้จ้ะพี่น้อง ยัน หลอกพันรุดจ้ะ หลอกเขียวรุดหั่นนะ ก็เลยต้องค่อยๆกิน กินหยังก็ยากเลยพี่น้องคันเฮาบ่ระวังมันก็รุดไวอะจ้ะ เปรี้ยวค่ะ นั่งกินอยู่คนเดียว ว่าจะไปให้น้องนางกินน้ำเพราะว่า ค่าขายของอยู่หน้าบ้านจ้ะ ผมก็เลย ออกมานั่ง กินอยู่หลังบ้านเพราะว่า อยู่ในร้านมันเสียงดังเนาะจ้ะมีคนมาซื้อของ ว้าย สมแห้งสมจน สมจนดับดับตาคนเลยจ้ะพี่น้อง หลานมาแต่โรงเรียนพี่น้อง มาก็ต้องได้มาเบิ่งหลานก่อนจ้ะเบิ่ง เด่นน้ำอยู่หลังบ้าน อันดา เด็กชายอันดา บ้านสิตีเด้อย่าเฮ็ดดูมันสิเปียกแล้วแล้วออก
จะถึงอยู่หลังบ้านเถอะ
แม่นมันเนาะ ยกบ่ได้ดอกว่า
บอกไปกับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ตอนนี้บุ๋มก็สิออกไปตลาดเนาะจ้ะไปซื้อกับข้าวมากินแดงเนาะจ้ะอยู่ตลาดโพนทองอยู่นะจ้ะ
คือนี่ จะ วันดาไปหาเหม็นตัว
ก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยัง ก็ไปเบิ่งกันได้เนาะจ้ะว่าเขาขายอีหยังแหน่
มาเลย
มื้อนี้กับ มาตลาดกับน้องหน้าเนาะจ้ะขับรถมาเองพากันมาซื้อกับข้าวกินแดงเนาะจ้ะ บุ๋มก็สิให้น้องสาวพามาเนาะจ้ะเพราะว่าบุ๋มเองขับรถบ่เป็นเนาะจ้ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี บอกเบิ่ง
สวัสดีครับ เอฟ ซี มือนี้ห้ามเหม็นห้ามเหม็นเด้อตัว
มามีเนื้อเตือพวกเราจะไปใส่ก่อน
ที่ไปห้ามเหม็น
เม่นบอก
แมน
อุ้ยสิแม่สวัสดีครับหน่อยเร็วๆ
มาแน่เอาเอาของเล่นมาให้แน่
อ่าครับครับครับอ่า
มาทะเล
น้ำทะเลอยู่ใส่ เฮ้ยลงไปลอยติล่ะลงไปลอยแล้ว
ต้องเว้นเลยยังไง
เอาลงไปลอยตัว
ลูก
ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดตลาดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ก็มาย่างเลาะเบิ่ง แนวกินหลายหลายจ้า คนก็หลายพร้อม นี่เด้อนะ อันดามากินจ้ะ มาฮอดร้านขายปลาหมึกย่างพี่น้อง บุ๋มก็คิดอยาก <laughs> ก็เลยซื้อช่วยเพิ่นประมาณห้าสิบบาทนี่ล่ะจ้า ก็มาแวะซื้อปลาส้มเนาะจ้า ไปไว้ทอดกินมื้ออื่นเนาะจ้า น้องสาวก็ซื้อ อ่า คอหมูย่างจ้า เอาไปกินแลงเนาะจ้า เพิ่นก็ซื้อเป็นไส้ย่างเนาะจ้า กับหูหมูย่างอะจ้ะ เธอเอาอะไรนะ ใส่บ่ จากนั้นบุ๋มก็แวะมาซื้อของเนาะจ้า มาซื้อไส้กรอก มาซื้อลูกชิ้นไปทอดขายมื้ออื่นจ้า บุ๋มก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง กะฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวลาวสตอรี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย ก่อนสิไปก็มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น